บิสมิลลาห์ครับผม นะครับผมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ จาน รับคมฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผม นะครับผม ก็จำเป็นนะครับ นะครับฟันปัตตาเลี่ยนเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งเป็นเหล็กนะครับเหล็กชุบ ชุบเลสแล้วก็เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นเซรามิกนะครับ สิ่งจำเป็นก็คือว่าจานของเราเนี่ยนะครับ จะต้องแข็งกว่าชิ้นงานนะครับผม นะครับผมถ้าชิ้นงานแข็งกว่าจานเราไม่แข็งพอปุ๊บนี่ทำให้จานเราเสียรูปทรงนะครับแล้วก็ไม่คมแล้วก็ รับก็จะเสียหายนะครับผม ฉะนั้นแล้ว สิ่งจำเป็นเลยคือจานต้อง ต้องแข็งกว่าชิ้นงานแข็งกว่าเซรามิกแล้วก็แข็งกว่าสแตนเลสนั่นเองนะครับผม นะครับท่านที่ นะครับในช่อง YouTube นะครับ นะครับ เล็กช่างสีรถยนต์นะครับ กินเที่ยวเกษตรนะครับผมเล็กช่างสีรถยนต์นะครับกินเที่ยวเกษตรนะครับ ก็ ถ้าต้องการที่จะให้ รีวิวนะครับว่าจานเนี่ย เป็นเหล็กชนิดไหนเกรดไหนก็ นะครับฝากติดตามนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันมาได้นะครับ สั่งรอพิเศษครับ ส่วนท่านที่ต้องการรับคมก็ผมปักหมุดไว้ที่หนองจอกรับคมนะครับผมหนองจอกรับคมครับ